สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องหนูดี ชาแนล แล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมตัวหนอนนะคะ นี่เราเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าหนอนก่อนนะคะ เป็นสีเขียวดีปะ นี่เราจะเลือกตากับปากก่อนนะคะ มาเลย นี่ ไม่เอา นี่นะคะเราก็เลือกตัวใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเป็นตัวสีฟ้าอ่อนละกันนะคะ เพราะว่ามันสวยดี ตัวนี้เลยค่ะ ไปที่การต่อสู้ เลือกความไม่มีสิ้นสุด จะแพ้ไหมเนี่ย มาค่ะ รอสักครู่ตัดต่อตอนไปที่เริ่มเกมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วนะคะ
ไม่ขึ้นไงเพราะฉบับล่างคือเราเข้าอีเมลเราไม่ได้เลย
เยี่ยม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 
คือตอนเนี้ยคือ
ค่ะคือเจ้าหนอน ที่กำลัง โอ้
เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเกิดข้อผิดพลาดในการส่งฉบับล่าง
จะกินอาหารจนกว่าจะหมด พวกแกยังไหมเนี่ย พวกแกอย่านะพวกแกไอ้ กิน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 โอ้กินเยอะเลยตรงนี้
พี่เปลี่ยนรหัสใหม่แล้วนะ
มา
เปลี่ยนแล้วนะ มันยอมยัง
เอาตัวนี้ดีปะ
ตรวจสอบแล้วมัน
เอามาเลยปะล่ะเอาไหม
เอาชื่อเอาวันเกิดแม่แล้วใหม่ 23
โอ้ อย่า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 นะอย่านะอย่านะ
23 MOD 2479 เข้าไหน
อย่าอย่านะ โอ้กิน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 
อีเมล
โอ้วิ่งเร็วขึ้นเป็นอันดับครับ
r@hotmail.
โอ้โหอยู่อันดับ84แล้ว กิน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 โอ้ยชุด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  โอ้จู จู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  กินยาตอนนี้อยู่อันดับที่80แล้วนะคะ ต่อ อู้ จะพาเราไม่ได้ ต่อ กินกินกินนี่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  วิ่งเร็วได้ไหม วิ่งเร็วอู้นี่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  ฆ่าตัวหนอน ตัวไหนอ่ะอ๋อตัวนี้ กินไปเลย โอเควิ่งเร็วได้ไหมเดี๋ยวจะลองวิ่งเร็วดูก่อน วิ่งเร็วได้ปะวิ่งเร็วนั่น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 ไง โอ้ แพ้เลย โอ้สำหรับวันนี้ก็